ช่วง News Fresh
ถึงเวลารายงานข่าวในช่วง New Face แต่พิธีกรของผมนี่ครับดูสิครับเอาเวลาว่างนี่ อู้งานตลอดครับดูสิครับ แทนที่จะรายงานข่าวให้ดูดิครับอู้งานวาดการ์ตูนเล่นเฉยเลยแถมฝีมือการวาดรูปของนายนิกกี้นี่ก็โอ้โหแสนจะไม่เอาไหนจริงๆครับคุณผู้ชมผมมีฝีมือการวาดภาพสวยๆแถมภาพนั้นยังทำประโยชน์สามารถนำไปประมูลหารายได้ให้กับสภากาชาดไทยได้อีกด้วย
สวัสดีครับ ผมดิวเดอะสตาร์5นะครับผมก็วันที่ 19 มกราคม 2554 นี้นะครับผมจะมีงาน Art for Medical Miracles นะครับผมเป็นงานประมูลภาพเขียนนะครับมีศิลปินหลายคนเลยนะครับผมที่บริจาคภาพเขียนเข้ามานะครับผมแล้วรายได้ทั้งหมดแน่ๆก็จะนำเข้ากองทุนยานะครับผมของ HIVNET นะครับเพื่อไปช่วยเหลือผู้ติดเชื้อ HIV นะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับมาประมูลกันเยอะๆถือว่าเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อีกทางหนึ่งครับ คอลเลคชันภาพของผมนะครับชื่อว่า Sunshine Roses ครับผมเป็นภาพทั้งหมด 3 ชิ้นเป็นภาพสีน้ำครับผมก็จะสื่อถึงว่า ผู้ป่วยทุกคนเนี่ยนะเหมือนดอกไม้ครับผมไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามเนี่ยดอกไม้ทุกดอกมีคุณค่า และก็มีความงามในตัวของมันเองอยู่วันยังค่ำนะครับผมไม่ว่าจะเลี้ยวมองกี่ครั้งยังไง ดอกไม้ก็ยังเป็นดอกไม้ครับ ครับผมก็อยากจะเชิญชวนนะผู้มีจิตศรัทธาทุกคนเลยนะครับผมมาประมูลภาพเขียนของผมนะครับก็ตั้งใจว่านะครับผมเพื่อมาประมูลแล้วก็นำรายได้นะครับผมมาช่วยเหลือผู้ติดเชื้อ HIV นะครับผมก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอีกทางหนึ่ง